CLS สองห้าศูนย์ CDI AMG เครื่องยนต์ดีเซลล้วน ออปชั่นเต็ม
รถนำเข้า CBU ปี สองพันสิบเอ็ดจุดสิบสอง ไมล์ใช้น้อยเพียง ห้าหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นค่ะ
เครื่องยนต์ดีเซล สองพันสองร้อย ซีซี สองร้อยสี่ แรงม้า อัตราเร่งดี และประหยัดน้ำมันค่ะ
ยางปีใหม่ สองพันยี่สิบเอ็ด ทั้ง สี่ เส้นพร้อมยางอะไหล่
เพิ่งเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเหลือใช้งานยาวๆได้อีกหนึ่งปี หลังคาแก้วพาโนรามิก ออปชั่นที่มีเฉพาะรุ่น AMG เท่านั้นค่ะ
ราคาพิเศษเพียงแค่ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น บาทเท่านั้น และสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะคะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์ค่ะ
และสำหรับคันนี้นะคะยังได้เรทดอกเบี้ยพิเศษอยู่นะคะ หากลูกค้าสนใจติดต่อตามเบอร์โทรข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ